ลองพาลูกไปสตูดิโอสไลม์แบบ interactive ครั้งแรก
โอ้
ที่เด็กๆจะได้เป็นผู้คิดค้นสูตรเองทั้งหมดตั้งแต่ texture สีกลิ่นของตกแต่ง และ packaging สุดน่ารัก พร้อมกิจกรรมเล่นสไลม์สนุกๆ แบบนี้เลย
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะไปทำสลามกันครับ
โอ้โห แล้วนี่กินอะไรเลอะเทอะเนี่ย ไหนดูมือดิ
<laughs>
โอ้โห เล็บดำมาก
เดี๋ยวก็กลายเป็นสลามขี้เล็บหรอก
เวลาจะหาซื้อกรรไกรตัดเล็บแบบด่วนๆอ่ะ ง่ายสุดเลยคือเซเว่นเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีกรรไกรตัดเล็บของ joyous มีทั้งแบบขนาดใหญ่เหมาะกับพ่อบ้าน อันนี้ใช้ตัดเล็บเท้าได้ แล้วก็จะมีเป็นขนาดเล็ก อันนี้เหมาะกับแม่ๆพกพาง่ายใช้งานสะดวก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บสำหรับเด็ก หัวตัดเขาก็จะพอดีกับเล็บเด็กเลย มีด้ามจับยาวขนาดพิเศษจับถนัดมือ ราคาก็แค่ ยี่สิบเก้า บาทเองแม่ๆ
เล็บสะอาดนะครับ
วันนี้เราก็มากันที่ Slimeville Central World ชั้น หก ค่ะแม่แม่ๆตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่เขาเปิดประสบการณ์ให้เด็กๆได้ออกแบบสไลม์ผ่านเทคโนโลยี
เอากินคาราเมลดีกว่า
เรียนรู้วิธีการทำสไลม์ทุกขั้นตอน ตั้งแต่ส่วนผสมจนถึงวิธีการดูแลรักษา แล้วก็ได้สนุกกับการเล่นสไลม์กับพี่ๆ เสร็จแล้วก็นำสไลม์ที่ออกแบบเองกลับบ้านได้ด้วย เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆ joy มากแม่ แล้วก็โชคดีที่วันนี้ได้ joyous กรรไกรตัดเล็บเด็กช่วยให้มือของน้องฟูจิสะอาดพร้อมทำกิจกรรมเลย แนะนำให้เป็นอีกหนึ่ง item ที่ควรพกติดตัวไว้เลยแม่ๆ ใครสนใจสามารถหาซื้อได้ง่ายๆ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะ